ไม้กั้นอะไรเนี่ย ยุ่งยาก ช้า วุ่นวายอ่ะ ไม่สะดวก ไม่เอาไม่เอา โอ๊ย อะไรเนี่ยไม้กั้น ไม้กั้นอะไรเนี่ย ยุ่งยาก
แต่เรามีระบบปุ่มกด
ต้องรอรปภเปิด ช้า
เรามีระบบทาบบัตร ทาบเองไม่ต้องรอรปภเปิด ทาบบัตรไกล ไม่ต้องลดกระจก
แต่ก็ต้องมีบงมีบัตรเอามาทาบอีก ไม่เอาไม่เอา
เรามีระบบ Easy Pass ระบบบลูทูธตัวเดียวกันกับทางด่วน สามารถติดกับตัวรถได้เลย ไม่ต้องทาบ
แต่ก็ต้องเอามาติดที่รถ วุ่นวายอ่ะ
เรามีระบบกล้อง
ไม่สะดวก ไม่เอาไม่เอา
ฟังก่อนเถอะครับ เรามีระบบกล้องอ่านทะเบียน JT Easy Flow ไม่ต้องรอรปภกดปุ่มเปิด ไม่ต้องทาบบัตร ไม่ต้องติดอุปกรณ์เพิ่มที่รถ แค่คุณพี่เพิ่มข้อมูลเข้าระบบ ก็สามารถเข้าออกได้อย่างง่ายดายแล้วครับ
มันอันตรายไหมล่ะ
ไม่ครับ ปลอดภัยครับ เรามีระบบป้องกันรถต้องห้าม เข้าออกภายในโครงการครับ
แล้วแม่กั้นจะตีรถไหม
ไม่ตีครับ เราติดตั้งระบบป้องกันไม้ตีรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรดาร์ ตัว loop detector ไม้จะไม่ลงมาครับ ถ้ารถยังจอดอยู่
แล้วประกันล่ะ
รับประกัน สอง ปีครับ ระบบมีปัญหาสามารถ on-site service ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ มีบริการรักษาระบบเข้าตรวจเช็คทุกๆ หก เดือน นาน สอง ปีเลยครับ
แล้วติดตั้งที่ไหนไปแล้วบ้าง
เรามีผลงานติดตั้งหลายที่ทั่วประเทศครับ ทั้งภาครัฐ เอกชน หมู่บ้าน และคอนโดชั้นนำครับ หรือเข้าไปดูสถานที่ติดตั้ง และสามารถนำระบบเข้าไปทดลองหน้างานจริงได้ครับ
งั้นเจ๋งไปเลยพี่
สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ท้ายคลิปเลยนะครับ